มันมันไหนมันสมัยใหม่คือ
แน่นติ้งแล้วเอาขาสั่น
อยู่ไส
อยู่
มาใส่กันวะ
ล่ะตู้
อยู่ในห้องตู้เสื้อผ้า
ห้องนี้บ่
เอา
เออห้อง
นั่น
ก็ใส่ผ้าห่มใส่หยังพอดีเลย
ของเจ้าคือเห็ดหลวมเห็นไหมไง
เอาเฮ็ดไปซะก่อนมันบ่ทันได้ขันดี
เอานั่นมาแผ่นนั่นมา
มันคือขาเบี้ยวละงางซะแม่ยายเล็ก
เอา มันมันบ่ทันได้ขันแน่น
มันบ่ทันแน่น อ๋อก็ได้ซ้ำนี่เลย
เอาอีหยังมาอีก เอาสั้นไป
มันแน่น หึ
เอาสั้นไป
เอาเอาสั้น เอาสั้นอีกมาให้เอาเจ้าสิเอาไว้ขนาดใด
โอ้ตัวนี้หนาอยู่เด้เนาะ
นักเลย
เอาความเด้อยายไหนแม่บ่มีอันนั่นแล้วเด้บัดนี้บ่มีขาแล้วเด้อ
นี่เด้มีอันหนึงอยู่นี่เด้
เออเอาตัว
โอ้ยมันขันบ่ได้มันเดี๋ยวบ่เห็น
เอานอนลงเอาจริง
สร้างใหญ่ก็มาเฮ็ดซอยได้เปียงสร้างใหญ่ก็ได้
กะเอา เออโอเค เอาเอาขึ้นอีก เอาขึ้นอีก
เอาแล้วอันนั้นมันสิห่างเท่าใดนั่น
เออ บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเอามาประกบกันแค่น้อยเดียวเองได้นี่ อันที่เอาขานั่นมาใส่กับขานี่นิดเดียวเองเด้
โอ้ยอย่าเฮ็ดสั้นเตี้ยหลาย
อะไร
ขึ้นไปอีกค่ะ
มันสิมองตรงกลางมันสิห่างโพด
โอ้ยมาเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวดัดอันนี้ก่อนนี่ อันนี้มันเบี้ยว
เอา
แผ่นมันน่ะ เนี่ย
ดัดมันหยังเวลาขันแล้วมันก็เข้าเอง
แผ่น แผ่นมันเงือบ โอ้ยแข็ง
อย่าไปเฮ็ดเดี๋ยวมันสิบาดมือ
แข็งอยู่หาย
ทางมันเดี๋ยวขันนอนแล้วมันก็เข้าเองดอก
โอ้ย อันนี้น็อตหายนี่
เอา
แล้วมันหลายอยู่ดอกอืมเอามันหายไปไหนเลยจริง
ไปใส่บุถอดไว้มันกิ่งไปตั้งไหน
โอ้ย เอาน็อตเอาน็อตมาให้นั่งสองอัน
ตกน้ำอีกบุ
อืม
เอามาสองอันนั่งกี่แก่บ่
อืม
สี่อันผลละเนาะบ่แม่นสอง.